วิ่งไม่เคยพลาดเด้
ครับ
ใช่ป่ะที่เขาจะว่าจับคู่ จับคู่พลาดไปนิดเดียวเอง จับคู่ให้30ออก50นะครับนิดเดียว สำหรับตัววิ่งก็ยังไม่พลาดไม่เคยหลุดนะครับสำหรับ แนวทาง ลุงหมาน FC ที่ ยังรอติดตามเนาะลุงหมานเนาะ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณหลาย ๆ ที่ FC ติดตามลุงหมาน ถึงแม้เลขสิหลุดก็อยู่นำลุงหมานตลอด
ครับ
ครับผม
เห็นบอกเลขงวดนี้ลุงได้ทำไว้แล้ว เรียบร้อย
ทำมาเรียบร้อยแล้ว
นะครับสำหรับแนวทาง
แนวทาง
เลขสูตรเลขคำนวณนะครับ ลุงหมานนะครับ
ครับผม
จะเป็นเลขอ่ะจะเด่นอะไรเดี๋ยวมาฟังลุงหมานเล่าแล้วกันนะครับสำหรับงวดนี้ ลงพิมพ์เราพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ บนเป็นบนล่างเป็นล่างไหมครับลุงหมานวันนี้
ครับผมบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ครับ
ออกกำลังกายคืออะไรครับลุงวันนี้
ขยัน สายออกกำลังกายศูนย์บน
อ่ะทีมศูนย์อยู่บนนะครับ
ลงพิมพ์กำลังทำงานอยู่
งวดของลุงหมานนี่เข้าทุกรอบนะครับตั้งแต่ตามมานะครับผมเข้ามานี่เข้าทุกรอบ ครับเข้าทุกงวด ครับอ่ะศูนย์บนครับผม
ศูนย์บน
ศูนย์ยังอยู่ใช่ไหมครับลุงหมานวันนี้
ครับผมศูนย์ยังอยู่ครับ
ศูนย์มันยังไม่บินหนีไปไหน
เผลอๆสัญจร00ด้วยซ้ำ
สัญจรลงไต่ได้ทีนี้
ครับเผลอ
ศูนย์บนเอาหนึ่งตัวแล้ว
ปีทองแห่งศูนย์
ศูนย์บน
ศูนย์บนจับคู่ไหมครับลุง
จับคู่07
07
07
มี3หาง
สามหาง
หลักร้อย2ตัว
ครับ
07
07
08
07
ตัวแถม00
นี่
08 07 08แล้วก็ตัวแถมคือจุดจุน
00
00นี่กัน
ลุงคิดว่า
กัน
ไม่ใช่แถมกัน
จะมาได้อีกนะครับ พอลุ้นได้อีกนะ 00
หลักร้อย3กับ4
สามตัวจับคู่มีกี่ชุดครับมีไหมครับงวดนี้
ก็หลักร้อยนั่นแหละ3กับ4นั่นแหละ
มีครับ 3กับ4
ก็คือให้จับใส่0 07 08 00ใช่ไหมครับ
ครับผม
3กับ4คราวนี้จะได้มาต่อล่าง
3ตัว2ชุด
3ตัวโอ้โหเน้น2ชุด
ครับผม
3ตัว2ชุด
308
308 3ตัวมี2ชุด
308ออกอีหลี ออกแล้ว
มันก็ตื่นนุ่มดิ
408
408พิมพ์มาใน FC เด้อ
แล้วก็อะไรนะ
408
408
ครับ
308 408
วิ่งล่าง
ล่างมีกี่ชุดครับ
4ชุด
ล่างมี4ชุด ล่างมี4ชุดวิ่งไปนะครับล่าง
วิ่ง1กับ2
วิ่ง1กับ2
เน้น2
ล่างวิ่ง1กับ2เด้อ
เน้น2
เน้น2
จับคู่1 7
1 7
เอา7 1 7 1
มา
7 1
7 7 กับ 1 7 1
เอา 7 1 7 1
7 1
จับคู่7 1
7 1
7 2
นี่กี่หางในท่าน ที่หางเด็ดที่สุด
8 1 8 2
8 1 8 2
เฮ้
ตัวไหนครับ
ตัวเน้น
นี่นี่เลย
72
บน
80
ข้างบน
08
ฮะ
08
08
408
3ตัว
ตัวเน้น
3ตัวเน้น 408โอเค
ครับผม
เน้นไปที่ตัววงกลมนะครับอ่ะมาเลยทุกคน
มา
ตัวอะไรไม่ต้องรีรองวดนี้
ออกไปย้ายห่าง
วิ่งไม่เคยพลาด สำหรับลุงหมาน รัฐบาลไทยครับ
ถูกป่ะครับ
รัฐบาลไทยเด้อทุกคน
308กับ408 3ตัว
ถูกไหมครับลุงหมาน
ถูกครับ
ถูกไหมครับเขียนถูกไหม
ยกเลยครับ ปึ๊บ
หลักร้อยลุงให้3กับ4ยังไงก็ต้องมาตัวหนึ่งแน่นอน ถ้าลุงหมานจับ โบสี่โบเขาให้ FC จับ3น้ำก็ได้
ครับสแคปครับท่านผู้ชม
แล้วก็แชร์ด้วย
นะครับลุงหมานสำหรับลุงหวานยังเน้นศูนย์เหมือนเดิม
นั้น
ล่าง1กับ 2
ยังอยู่ ยังอยู่แคปเราจะครับเด้อ
สแคปครับ
โอเคครับน้องหมาน
นะครับผมมาสรุปเนาะสำหรับแนวทางครับ FC วิ่งไม่เคยผุด
ขออนุญาตแคปนะครับ
วิ่งไม่เคยหลุด
วิ่งไม่เคยหลุด
ขอวลีเด็ดนะครับลุงครับให้กำลังใจ FC ครับผม
พอแล้วครับตัวเลข
ครับลุงหมานถึงไทยถึงพี่น้อง FC ที่รับชมนะครับที่เป็นแฟนคลับของลุงหมานนะครับ
ครับผมลุงหมาน ก็ขอขอบคุณ FC สุขุสุขคนที่ติดตามลุงหมานหรือ ติดตาม FC ที่มาทำรายการมื้อนี้ ขอให้ FC อยู่ดีมีแห้ง ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี ขอให้เจริญรุ่งเรืองในงวดมือวันที่1มีนาคม สุขูสุคนครับผม
หนึ่งมีนา
ลุงชอบศูนย์
ครับ
ชอบศูนย์บน ชอบล่าง2772
ครับผมอ่ะขอบคุณลุงหมานมากๆครับผมขอบคุณครับสวัสดี
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
จังใดก็มาครับศูนย์เด้อครับเด้อศูนย์แห้งเลยงวดนี้ฝันอหย่างวะคือจังศูนย์แห้งบัดนี้ครับ
ไปเห็นหยังผิดอกผิดใจที่ศูนย์ครับ
เน้น 08เลย
ครับผม เน้น08
ว่าครับ
ครับ
เน้น08เนาะไปหยิบเลขถ่ายรางวัลที่หนึ่งไว้เด้อครับเด้อท่านผู้ชม
ครับผมรางวัลที่1ครับ
ครับ นี่นะครับล่างนี่ก็เน้นตัว
272
72บ่ครับลุง
ครับผมล่างต้องมีให้เห็น เด่น 2ต้อง27
โอ้ ครับผมขอบคุณลุงหมา เน้น08เลย
ครับผม เน้น08
ว่าครับ
ครับ
เน้น08เนาะไปหยิบเลขถ่ายรางวัลที่หนึ่งไว้ด้วยครับเด้อท่านผู้ชม
ครับผมรางวัลที่1ครับ
ครับ นี่นะครับล่างนี่ก็เน้นตัว
272
72บ่ครับลุง
ครับผมล่างต้องมีให้เห็น เด่น 2ต้อง27
โอ้ ครับผมขอบคุณลุงหมา